สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ฉันจะมาสร้างผ้าคลุมหัวนกสีแดงใน Mini World ให้ทุกคนดูนะคะ พอได้ยินชื่อนี้ก็อยากเรียนแล้วใช่ไหมคะ งั้นเริ่มสร้างกันเลย ดูไปเหมือนมากใช่ปะ ถ้าอยากได้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องของดิฉัน ฉันจะสอนให้นะ